กลับมาอีกครั้งกับการซ่อนแอบแปลงร่างเป็นของ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ซ่อน แต่เราต้องล่ามโซ่ไว้กับเพื่อนด้วย เพื่อซ่อนเป็นคู่ไม่งั้นเราจะตาย ถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งถูกจับได้ เราก็จะตายเหมือนกัน งานนี้ยากแต่มัน กดไลค์คลิปนี้และไปลุยกันเลย
เฮ้ย มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ ย
โอ
ด่าน้แรกซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ต
ไวมากเฮ้ยแล้วแล้วเราจะแปลงร่างเป็นอะไร
ซุปเปอร์
คู่กับใครดีคู่กับใครดี
แล้วใครจะเป็นคู่ฉันพี่โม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 อย่าเพิ่งไปมาเป็นคู่กับฉันก่อน
อยู่อะ
เราจะหา
โอเค
อ่าผม
ว่าใครเป็นคนซ่อนใครเป็นคนหา
อ้าวพอเป็นคนหา
ผม
อ้าวพี่
เอ้า
เป็นคนหากาจาโม่ผม
พี่โม
แป้งอยู่
เอ้ย
เป็นคนหากาจา
ไหน
ฉันพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้
โม่
join me join me join me ไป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 
ไปไปไหนจะไปไหนดี เอาที่มันหลบง่ายๆหน่อยตรงนี้สภาพ
เอาเอาตรงไหนมาทางนี้
อีกสามวิจ้าสองหนึ่งได้เวลาหาแล้ว
มาทางนี้เร็ว เออพี่ไม้ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เพื่อนตรงนี้ได้เพื่อน Come
อืม
เฮ้ย
on come on
อยู่
ไม่ทัน
come on
ไหน
เห็นชั้นไรเลื่อนหน่อยฮะ
เฮ้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยตลกอ่ะ
เฮ้ยต้องต้องต้องเราต้องล่ามโซ่กันไว้ก่อนนะ
เมื่อกี้แป้งเรียกผมใช่ไหม
เออ แป้งเรียกผม
อะไรอะไรพี่โม่เราไม่ได้เรียกกันสัก
นี่นี่นี่
เฮ้ยแต่เราเฮ้ยแป้งอย่าขยับเยอะ
หน่อย
ไอ้ปามาหาหน่อย
โอเค
แหมเหลี่ยมเชียวขยับใหญ่เลย
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่กับผู้เล่นทางบ้านอยู่ผู้เล่นทางบ้าน
กดกดกด R สามารถล็อกได้นะครับไม่ให้แบบว่าหมุนกล้อง
อ๋อกด R กด R โอเคกด
เฮ้ย
ได้
R ล็อกได้
ฉันล็อกก่อนฉันล็อกก่อนโอเค
ไม่ทันแล้ว
ล็อกละ
ฉันอยู่กับผู้เล่นทางบ้าน
ว้า วเอาละตอนนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของเพื่อนๆดีกว่าเฮ้ยมาคู่กับจุ๊บแจงเหรอ
เวลาเวลาหนีอย่าลืมกด R อีกรอบนะโอ้ยเชียวแป้งวิ่ง
อุ้ยใครใครหาน่ะ
โอ้
ไปไป
ย
มาพี่แจ๊มาพี่แจ๊มาพี่แจ๊มา
แป้งวิ่ง
พี่ไม้อย่ากระตกกระตากพี่ไม้
แป้งกด R มาก่อน
เอ๊ยยังไงนะอยู่ไหนกันนะ
เอ้ยใครเป็นกระถาง
พี่หนีไปก่อนพี่ไหนพี่หนีไปก่อนหนูกำลังจะกลับมาอีกไม่ช้า ก็มาแล้วโอ้โหมาใหญ่มาก
โอ้
ตายแล้วเหรอ
มาใหญ่มาก
แย่แล้ว
เฮ้ยโอ้ยรถเข็นรถเข็นรถเข็นใครรถเข็นน่ะเฮ้ยใครรถเข็นเนี่ย
โอ้ฉันอุตส่าห์เบรก
โอ้
เบรก
ใครรถเข็นนะโม่รถเข็นรถเข็น
ไปพี่ไม้อยู่ไหนอ่ะฉันมาแล้วพี่ไม้
โอ้รถเข็นรถเข็น
โอ้ตายมันนึงเกิดก่อน
โอ้ ยรถเข็นต้องเอาชีวิตรอดแล้ว
ความน่าเศร้าของฉันคืออะไรรู้ไหมฉันกดเชื่อมกับผู้เล่นทางบ้านแล้วมันไม่มันไม่เอาฉัน
อ้าว
โอ้ my god โอ้
ถ้าจะแจไม่ไม่น่าครบอ่ะ
my god
อ้าว
ไอ้
ใครเป็นเครื่องคิดเงินใครแปลเป็นตะกร้า
เรนพี่ไม้มา ไป
ลบก่อนลบแป้งจะตายแป้งจะตาย
ตามมาแล้วรถเข็นรถเข็น
ไอ้เขียง
อยู่รอดให้ได้
ไอ้เขียง
พี่ไม้หนีไป
เห็นละสิ
ตามมารถเข็น
ไม่ยอมคุณหรอกนะเอือ
หนียังไง เอาหนึ่งหนีอยู่
เอาละในเมื่อฉันตายตอนนี้ถึงเวลาที่ฉันจะได้กลายเป็นเฮ้ยลูกบอลอะไรเนี่ยลูกบอลลอยฟ้ามีลูกบอลลอยฟ้า
เฮ้ยมีลูกบอลลอยฟ้าได้ไงอะ
ทำไมลูกบอลมันลอยได้อะ ลูกเอาเอามันหายไปแล้ว
บั๊กหรือเปล่า อ้าว
ไอ้เขียงนี่ไม่เลิก
บอลมันมัน ลูกบอลมันโกงเหรอ
เฮ้ยนี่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 ผมยิงกันนี่
แจงยิงเขียงแจง
ไหนอะ
นี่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 
มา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 จัดการมันจัดการมัน
ทางไหนวะหายไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างบนหรือเปล่าเมื่อกี้ฉันเห็นมีตัวหนึ่งลอยฟ้า
เฮ้ยเขียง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 กันนั่นเขียงกันนั่นเขียงกันนั่นเขียงกันนี่
ไหนเขียง
ไหนเขียงอ่ะ
นี่นี่เขียงกันนี่เขียงกันนี่
ตรงนี้แป้งตรงนี้ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยฉันเห็นแล้วฉันเห็นเขียงแล้ว ฉันเห็นแล้ว
โอ้โหยิงยาก
โอ้โห
ยังไงเขียงไหมเหรอเขียงไหม
มากเลยเขียงเนี่ย
โอ้โหเขียง
อย่ามายุ่งกับเขียง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมัน
ดุ๊บ
ลุมเขียง
จุกเร็วขนาดนั้นอ่ะมันจุกอะไรขนาดนั้น
บรึบ บรึบบรึบบรึบ
โอ้โหมุดมุดทุกมุดทุกชั้น
จำได้ว่ามันมันตุยไปแล้วรอบแล้วมันเกิดมาใหม่กันอะ
มันเกิดมันมันมันใช้ชีวิตมันใช้ชีวิตคุ้มมันใช้ชีวิตคุ้ม
โหแล้วเป็นเขียงฮอค่ะ
ว้าย แล้วทำไมมันยิงเขียงยากจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าลุมยิงอะไรกันเนี่ย
ตัวกับเขียงอันเดียวเนี่ยนะ
มัน มาก็โอ้โห
โอ้โหเราแพ้กับเขียง
โอ้ โอ้โห มันเกิดกี่รอบเนี่ย
โคตรชอบ รอบเดียวเกิดมามันเขียงเนี่ยแหละ
โอ้เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้เราจับคู่กันเลย
เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้
โอ้โห
อ๋อซ้อมเหรออ๋อ
ซ้อม
โอ้
โอเค
เอาเราเราจะเอาแบบอะไรดีเพื่อน
โห โอ้กว่าจะชนะ
เฮ้ย high school high school
โรงเรียนป่ะ โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
มาเด้
ครั้งนี้ใครอยู่ใกล้ฉันเดี๋ยวฉันจะจับคู่ด้วยนะเอ้ยปางเราป่ะสองคนเราสองคนป่ะเอาป่ะ
เอ้ยได้ดิ
เอามาดิบังลองเดลองเดอะ
มันสุ่มเกิดป่ะเพื่อน
สรุปไอ้ปลาเป็นคนหา
ดูดิ
เอาล่ะเรามีเวลาอยู่เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งไป high school
ใครเป็นคนหาเราก่อนเราก่อน
อุ้ยโรงเรียน
ใครเป็นหาใครเป็นหาใครเป็นหา
เฮ้ยปังปังปังอยู่ใกล้ฉันก่อนเอ้ยพวกเราอยู่อยู่กันเป็นกระจุกกันอยู่
ตังเก็บตังเก็บตังเก็บตัง
เอางี้เจ๊แป้งเราไปไปหาห้องก่อนดีกว่าไปเร็ว
ยังไง โอเคแล้วคนที่เป็นนั่นก็
เฮ้ยเอานี่ไง
เอา
คือ
ฉันน่าเป็นคนซ่อนนะฉันมีโอกาสแปดเปอร์เซ็นต์เอง
ฉันเป็นคน
อ้าวไม่แปดเปอร์เซ็นต์ยังมีคนหาอีกเหรอ
ฉันเป็นคน
เจ๊แป้ง
เป็นซ่อน
หนูไปอันนี้หนูไปนี่เจ๊แป้ง
ฉันหา
ปังอยู่ไหนปังอยู่ไหนปังอยู่ไหนโอเค
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคไปไปไปผูกผูก
จุ๊บแจงจุ๊บแจง
โอเค
เชือกผูกเชือก
มานี่
ไป
ผูกเชือก
จุ๊บแจงมานี่จุ๊บแจงมานี่จุ๊บแจงมานี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังจุ๊บแจงจุ๊บแจงข้างหลังจุ๊บแจง
ไหนพี่กินอยู่ไหน
ไอ้ไอ้จอ
มานี่
ไม่ได้
ไอ้ไอ้ปังไอ้ปัง
เข้าไม่ได้
ไอ้ปังเปลี่ยนของดิ
เอา เอาจุ๊บแจงไปไหนจุ๊บแจงไปไหน
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรทำอะไรกัน
พี่กินมานี่
ฉันก็จะเจ๊เจ๊เนียนไหมเนี่ยเจ๊เนียนไหม
โอ๊ย
เจ๊ไอ้นี่มันไม่ได้อยู่ในห้องครัว
เข้าประตูไม่ได้
เจ๊งั้นเจ๊เปลี่ยนเป็นแบบฟางแล้วกันอะ
อยู่นี่อยู่นี่
อ่าได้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 อยู่
โอเคไหมไหม
โอ้ย
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยโอ้ย
ตอนนี้เราดูสถานการณ์แล้วฉันรู้สึกว่า
เฮ้ย เฮ้ยใครอันนี้ใคร
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
มาพร้อมน้ำเอา
เอ้ยได้อยู่
เฮ้ยเจ๊
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตายไปแล้ว
เฮ้ยอีวะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครมันเปิดเผยข้อมูลลับเฉพาะคนรู้ใจเนี่ย
เราไปไหม
เอ้า
ดีดีอยู่ได้อยู่
เอ้ยอย่าอย่าไว้ติงอย่าไว้ติงอย่าไว้ติง
โอ๊ยแล้วแกไม่ตายกับพี่กิตพี่กิต
ผม ทุกคน ผม
ฉันเห็นเงาของพี่ชาโมที่ลอยแอ่นละแนงอยู่ตรงนั้นอะ
ทะลุกำแพง ผมทะลุกำแพง
ไอ้โต๊ะ
อ๋อ
ยอมมาดิไอ้โต๊ะยอมมาดิโต๊ะ
ไอ้ปาง ไม่จิตใจ
ไปเนี่ย
ไปที่อื่นแล้วหนีพี่ไป
จิตใจมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วว่ะตอนเนี้ย
เราไปไหม
นี่อยู่ตรงนี้
ไอ้จอไปก่อนไอ้ไอ้ไปอะ
อย่า
เอา
ไอ้ใครอะใครอะไอ้ใคร
ไปไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่น
เศร้าอ่ะ
ไอ้ปางไปที่อื่น ไอ้ปาง
อ้า
แล้วใครวิ่งออกมาเนี่ยเผาเผาใครวิ่งออกมา
เอาจริงนะ ไอ้จุ๊บแจงมันอยู่แถวแถวเราบ่อยมาก
โอ้ ยเจ๊แป้ง
ฮ่า
ทำเพื่ออะไรก่อน
มันรู้เลย
เดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
มันจะฆ่าเรา
มันพยายามเปิดโปงพวกเราอยู่เสมอเลยอะปาง
นั่นน่ะดิ
เหลือกี่คนเนี่ยเหลือกี่คนเหลือกี่คน
เจ๊กับพี่กิตมาก่อนเนาะพี่กิตเนาะ
เอาหมดแล้วเหรอ
โอ้เหลือด้วยเหรอ
ใช่เราอยู่นาน
เราอยู่ยันจบเกมเลยนะเจ๊แป้ง
ครับ
อ้าว
เราทนอีกนิดนึงเราก็ชนะแล้วเนี่ย
เออ
เออนี่ตายเลยแล้วจุ๊บแจงมันบี้ขยี้เราอยู่ตรงนั้นน่ะ
โรงพยาบาลไหมโรงพยาบาลโรงพยาบาล
เออ
มานะ
บ้าน
ดีกว่า
เด้เด้โรงพยาบาลไปเด้
ไม่แล้ว คำถามคือจะให้แดงไปไหน
ข้างนอกก็ออกไปที่อื่นดิอย่ามาจุกตรงนี้อ่ะคนเขาจุกอยู่ตรงนั้นอยู่อ่ะอยู่กันสองหน่อ
อยู่ตรงนั้น
เออ
อย่าบอกว่าไม่เห็นนะ
มันก็ยิงใครก็ไม่รู้อ่ะใครมันส่งเสียงอ่ะ
เห็นแน่ๆอยู่แล้วอ่ะ
เฉยด้วยอ่ะมันอยู่แบบเฉยๆเลยอ่ะไม่มีเการช่วยเหลือ
ก็นั่งมองอยู่
มาครับมาครับมาครับไปไป
โรงพยาบาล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 
เก็บตำแหน่งปังเก็บบัง
เฮ้ยพี่กิตพี่กิตพี่กิตเราเราสองเราสองเราสอง
ปังเก็บบัง
จะเป็นหรือเปล่าจะใครเป็นคนหาหรือเปล่า
เราสอง คู่หูคู่เนียน
เอาไงดีอะ
แต่แต่กิจอย่าไปใกล้
ยังไงพวกเราก็
วางแจมา
แป้งแป้งมันเป็นรอบเนี้ยเชื่อผม
มันมีโอกาสเพียงแค่สิบสองเปอร์เซ็นต์เองเพื่อนไป
นั่นผมเป็นคนหา
พี่กิตไปเอาพี่กิตเป็นคนหาพี่โมพี่โมกลับมาพี่โม
ไปปังไป
เอาเหรอโอเคโอเค
กลับมา
ไป
ไปไหน
ไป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 
ไปไหนกด
แกแกขึ้นนี่แกขึ้นนี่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 เออ
โอ้ ผมแปดเปอร์เซ็นต์ยังเป็นคนหาอยู่เนี่ย
นี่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 
เร็ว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 
แปะแปะ
นี่นี่นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เร็วเร็วเร็ว
เอ
เนียนอยู่นะ
โอ้นี่นี
อ นี่แหละพี่
ไอ้
่
แจงสุดเนียน
ปังมันเนียนใช่ไหม
ได้เวลาหาแล้วครับ
แน่ใจนะ
อืม
เออ
ของพี่โมเป็นไง
เนียนไหม
อืม
เนียนไหม
แน่ใจนะไอ้ปัง
เออฉันว่าได้มันมันได้เหรอมัน
ได้ใจได้ใจได้ใจ
ดูล้นๆหน่อยนะโอ๊ยโอ๊ย
เออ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 อยู่ตรงนั้นแหละไอ้ปังแต่
เฮ้ยใครไม่มีคู่ใครไม่มีคู่
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น้ำขยับน้ำขยับใครเนี่ยน้ำขยับ
มันออกได้ไหมนั่นน่ะพี่โมมันออกได้ไหม
อุ๊ยเราเราดีเลยอ่ะพี่แจงเราดีเลย
ไอ้น้ำขยับ
เออเออเออตรงนั้นตรงนั้นเออเออ
เออจริงจริงจริง
ข้าง
เนาะ
ถึงแม้ว่า
พี่เอ้ยเอ้
ข้าง
เราจะไม่
ยเอ้ยน้
เออเออเอ
ยอมรับไหน
ำน้ำวิ่งน้ำวิ่งน้ำวิ่งเอาน้ำวิ่งก่อนเอาน้ำวิ่งก่อน
อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฉันว่าโอเคฉันว่าโอเค
เรียกว่าเนียน
เราโอเคมากอ่ะ
เนียนเหรอ
ใครน้ำวิ่ง
พี่ไม้อยาพี่ไม้อยาพี่ไม้อยู่
เนียนไหม
เฮ้ยพี่ไม้
นิ่งๆ
เฮ้ยมีคนเปิดเผยเปิด
พี่ไม้
ไม่ไม่มีคู่มันต้องวิ่งมันต้องวิ่ง
เผยเปิดโปง คนที่ไม่มีคู่เลือดจะลดไปเรื่อยๆนะทุกคน
ถูก
ระวังให้ดีๆระวังให้ดีๆ
ไปไหนแล้ววะน้ำวิ่งไปไหนแล้ว
ไปได้ไงพี่ไม้มีมีคนมีคนอยู่พี่ไม้เออ
อ๋อ
เฮ้ยพี่กิตยิงไปแล้วพี่กิตยิงไปแล้วโอ๊ยทำไมต้องฆ่า
นั่นแหละ
เอา
ฉันด้วยเนี่ยฮะโอ๊ย
เออเจ๊แป้งก็เนียนอยู่
เฮ้ยฉันหนีดีกว่าฉันหนีฉันหนีฉันหนีเฮ้ยวันนี้เพื่อนซ่อนได้หรือเปล่าจะมาซ่อนอะไรห้อง
นี่
เฮ้ยเข้าไม่ได้
นี้ทำไมพี่ไม้พี่ไม้และเพื่อนฝูงของเขา
เข้ามาทำไมกันตรงนี้
พี่ไม้อย่ามาทำอะไรตรงนี้ได้ไหมแล้วเขาโอ้โหเขาอยู่ตรงกลางห้องเลยเหรอมันจะดีอ่ะ
ฉันเข้าห้องไม่ได้
เอานี่ใครเนี่ย
อ้า
เฮ้ย
ไอ้ปังไอ้ปังไปแล้วไอ้ปัง
เอา
ไม่ทันแล้วเพื่อน
รีบรีบไปพี่ไม้อยู่ห้องเดียวกับฉันได้นะพี่ไม้
จุ๊กไอ้ปังจุ๊กไอ้ปังจุ๊ก
เดี๋ยวก่อนหาตัวเล็กก่อน
คู่ของนายอยู่ห้องเดียวกับฉันอะ
ไอ้ปังเป็น
เข้ามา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 เออเออเอออยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละเออ
เพื่อนเราทำนายไม่ลงหรอกหนีไป
เฮ้ย
เราจะยิงนาย
ชาโม่อ่ะ
ไอ้ปัง
หนีไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้
พี่ชาโม่
อย่า
เฮ้ยโอ้ย
ฉันพูดตรงๆนะว่ามันนายดูเกินเกินนะ
สวัสดีใครเนี่ย
นี่
อย่าทัก
อย่าทักพวก
ฉันล็อกตัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปางอะไรพยายามปกป้องคู่
ฉัน
มีอย่างนี้เลยเหรอ
ของเขาโอ้โหไอ้ปองโคตรไม่เนียนเลยไอ้ปองวิ่งไปแล้วไอ้จอวิ่งไปแล้วตายตายตาย
โอ้โหแถวนี้เป็นฝูง
ตอนนี้เหลืออยู่ห้าคนนะครับฉันบอกเลยว่ามีอยู่ห้องหนึ่งที่อยู่กันรวมตัวเป็นหมู่
โอเค
ไอ้เกดหนูรู้เจะแป้ง
ก้อน
โอ้
อยู่ห้องไหน
แป้งจะบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยวางรู้เหรอ
อย่าอย่าทัก
ใช่อันนี้หรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
มันเป็นบ้าอะไรเล่า
ไม่รู้ใช่ไหมแต่หนีแล้ว
ไอ้ถังขยะวิ่งได้ไปไหนวะ
มันไม่ใช่ถังขยะเป็นถังถังเหล็กอะ
ไปไหนวะ
มันพยายามมันพยายาม
อ้ามา
โอ้โหมันพยายามยิงถังทุกอันที่เป็นฉันนะพี่โม อย่าตายนะพี่โมอย่า
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาด้วยใครเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยแล้วพี่ว่าเป็นตู้ตรงนี้
ตาย
เออ
เหรอเนี่ย
เราเจอชา
ไม่พี่โม
เอ้ย
ยิงโดนชาโม่เฉยเลย
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ในเมื่อ
อันนี้มันดีนะนี่
ในเมื่อทุกๆคนตายไปแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่มีฉันยังอยู่
เปิดเผยตัวของพวกมันที่มันอยู่ห้องเดียวกับฉันมันตายไปหมดยัง
มันหมดเวลาแล้ว
นายเผยตัวสองวิสุดท้ายงั้นเหรอดี
หมดแล้ว
วู้ฮู
โถ่
เฮ้้ย
แพ้จนได้
นักวิ่งหนี
อ่ะเวลาหมด
โอ้นี่ต่อให้เยอะนะ
จริงอ่ะบอกเลยว่าปางเนี่ยนิสัยไม่ดีนะพี่โมวันหลังเราต้องเราต้องเปลี่ยนห้องอ่ะ
เออจัดไหม
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาเอาแล้วไงผมอยู่กับใครอะ
มา ใครจะเป็นคนหาใครจะเป็นคนซ่อนฉันเป็นคนหา
ต้นไม้ก่อนต้นไม้
เอ้าแป๊บ
ฉันเป็นคนซ่อนฉันเป็น
เอ้ยต้นไม้
แป๊บแป๊บนะ
คนเจอ
ฮะ
ดิวดิวพี่กิตดิวพี่กิตดิวเอาเอา
ผม ผมมีโอกาสสี่เปอร์เซ็นต์ทำไมผมได้
เอาดิว
ไอ้ปัง
หา
ไอ้ปังดิวไอ้ปัง
ผมดิวกับ ผมดิวกับต้นไม้แล้ว
ปังไปดิวกับคนอื่นแล้วเหรอ
หาพี่โมหาแจ๊ค
อะไรอะเขาต้องนี่ไง
เอาเยอะเหรอ
ดิวดิวกับเจ๊ไปไปไป
ถูกแล้ว
ผมมีโอกาสได้สี่เปอร์เซ็นต์ทำไมผมได้
ทางนี้จะไม่ใช่ประตู
ไปไกลๆหน่อยตะกิดไปนู่นเลยนู่น
ได้ไหมดีได้ไหมปังได้ไหม
เฮ้ยนี่ดีกว่า
หรือไม่ได้
ในนี้เลย เอาเกียร์ก่อนผิด
เฮ้ยได้ไหม
ยิงมัน
ว้ายทำไม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หนูกระเด็นน่ะ ใช่ไหมหนูกระเด็นไปหนูกระเด็นตาย
เออ
เอาไอ้ปังเอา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 
โอเคโอเค
มันมันเป็นของที่ไม่ควรอยู่ข้างนอกเลยอันเนี้ย
สุด สุดจะไม่มีใครเห็น
ไปหนูกระเด็นตายหนูกระเด็นตาย
ไป
พวกมันน่าจะอยู่ชั้นสอง
หนูตายไปแล้วหนูกระเด็นตาย
เกิดดิเกิดดิ
โอ
เรายังไม่เรายังไม่ได้ซ่อนเลยเกิดเกิดเกิด
้
ฮะ
เฮ้ยมีคนเกิดด้วย
โอ้ยเกิดไม่ได้
อ้าว
โอ้ต้นไม้
อ้าวแป้งเกิดแป้งเกิดมาเดียวดาย
เดียวดายไม่พอใหญ่ใหญ่เบิ้ม
พวกเราเป็นหมาป่าเดียวดาย
ใหญ่เบิ้มด้วยนะ
เกิดไม่ได้อ่ะ
แล้วแล้วเป็นหมาป่าเดียวดายที่ ที่ต้องการคู่
แล้วมันเหลือห้าคนมันจะคู่กับใครมันเหลือห้าคนนะ
ขอเป็นคู่ ขอเป็นพระเอกใน้หัวใจเธอ
โอ ย
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้ยิงนายอันนี้ฉันไม่ได้ยิงนายอันนี้คือผู้เล่นทางบ้านนะ
เอ้ ย นายนายเข้าใจไหมว่าตอนเนี้ยฉันน่ะ ต้องการคู่มากเลยจะขอไปหาคู่ก่อน
อ่ะ
โอ้เจ้านกเขา จุกรุก ลงมา ลงมา
อ๋อทุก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 ยี่
ฉันไปไหนไม่
นั่นมันขึ้น
สามสิบวิ
ได้ฉันบัก
แล้วมันขึ้นไปได้
กี่ต้นจากนั้นแหละ
สามสิบวิ
ไงน่ะ
ผมอยู่หลังผมอยู่หลังผมอยู่หลัง
ไม่มีคู่เลยฉันกำลังจะตายในอีกสิบแปดวิฉันวิ่งแบบ
ใช้ชีวิตให้คุ้ม
เฮ้ยอะไรนะ
พี่กิต
ฮะ
จุ๊บแจงเดี๋ยว
อะไรอะไร
แจงเดี๋ยว
เออ
ทุกทุกสามสิบวิมันจะมีเชิญมันจะเปิดเผยตัวตนเฮ้ยอีกห้าวิอีกห้าวิจะเปิดเผยตัวตน
เฮ้ย ใช่มัน
พี่ไม้พี่ไม้พี่กิต
อะไรอะ
อะไร
โอ้
อยู่ไหน
ขอขอจับคู่หน่อยขอจับคู่หน่อย
ไม่มี
เอาเอา
<laughs>
ระดมยิง มันอยู่ตรงนั้น
โอ้ ยไอ้ต้นไม้ปล่อยมาดิปล่อยต้นไม้ปล่อยผม
ปล่อยยังไงเบรกไปแล้วต่างคนต่างไปเว้ย
เฮ้ยโจ้ เฮ้ยเฮ้ยโดนน้ำ
โอ้ ย
ฮึบฮึบ
ยังเหลือยังเหลืออีกคนนึงยังเหลืออีกคนนึง
ฮึบ โอ้ยจะจะฮึบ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 โดนน้ำ
มันมีอีกคนนึงเมื่อกี้ฉันเห็นตอนที่ฉันเป็นของ
ลูกบอล
เอา
อยู่
ลูกบอลลูกบอล
มันอยู่บนต้นไม้มันอยู่บนต้นไม้
เอา
มันอยู่บนต้นไม้ไอ้นั่นมันอยู่บนต้นไม้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อีกแค่ต้นไม้
อยู่ไหน
อีกสามสิบวิอีกสามสิบวิต้นไม้
ผมเห็นมันอยู่บนต้นไม้ครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันย้ายที่หรือยัง
อืม
ไอ้อีกคนนึงอ่ะเหลือคนสุดท้ายเลยคนสุดท้ายเลย
อืม ฉันไม่บอกนะว่าฉันอยู่ไหน
ต้นไม้ไปไหน
ไม่เห็นเลยนะ เอ้ยในบ้าน
อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เจอแล้ว นอกบ้านตรงสระน้ำ
ตื่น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 
โอ้ยมันยิงยากเหลือเกิน
โอ้โห
ยิงยากเหลือเกิน
โอ้โห
โอ้ยมันปางกระเด็นกระเด็นไป
โอ้โหเอ้ย
โอ้ย
นู่นนะจะปางกระเด็นไปสองสองพันลงมากันเถอะ
เหนื่อยจัง แป้งแป้ง
พี่กิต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 ดิวลับดิวลับ
ดิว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 แต่ว่าตอนเกิดเราจะดิวกันหรือเปล่า
ไอ้ปังมาปัง
ไม่รู้
อ้าว
ดิวลับดิวลับดิวลับ ฉันเป็น
วิผมเป็น
อุ๊ยฉันเป็น seeker
โถ่พี่ไม้ดิวรับพี่ไม้ดิวรับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รับ
แป้งแป้งมานี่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 
จบเลยปาง
อด
ลา
มา
ดิวลับ
ก่อน
ขึ้นมาขึ้น
เลย
แจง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 
ฮะฮะ
มันใหญ่ไปปะ
ดิวรับดิวรับ
พี่อยู่พี่อยู่
หนูใหญ่ไปไหมหนูใหญ่ไปไหม
พี่โมมาพี่โมมา
เป็นผมมาล่ะ
อีกห้าวิห้าวิห้าวิครับ
โอ้โห
นี่นี่นี่มามามาตรงนี้มีการ
ทำยังไงดีเนี่ย
collab collab
ขอแรป
เขา collaboration กันแล้วอ่ะ
เกาะ ตรงไหนดีตรงนี้ตรงนี้ไหม
<laughs> ขอแรป
เออนี่นี่ collab collab นี่
เฮ้ย
อ่
เลิศล็อกเลยล็อก
ไอ้ยะ
า
เลยล็อกล็อกตัวเองก่อนเลย
โอเค
collab
ฉันรู้สึกว่ามีคน
เป๊ะ
งั้นกูตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้ตรงนี้อะ
collaboration กัน
อ่ะอ่ะฉัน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 สอดฉันสอด
ล็อกเลยอะ เออดีดี
สอด
โอเค
ของมันต้องแปลกๆหน่อยนะ
หรือเนียนเปล่าวะ
เนี่ยอยู่
ไม่รู้
เนียนอยู่นะเนียนอยู่นะพวก
เออ
ก็ได้
เราอะ
เนียนแหละเนียนแหละ
อยู่
อืมอืม
เนียนแหละ
ดูก่อนซิว่าเพื่อนๆของเราเป็นอะไรกันบ้าง
เนียนเหรอ
โอ้โหอีวาอีวาคนหา
พี่โม อุ้ยเอาจริงนะพี่โมมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะ
ได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลือสี่คนแล้วเหรอ
มันไม่เคยอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยหนูยังหาใครไม่เจอเลยนะตายได้ไง
เฮ้ยตรงนี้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 
พี่กิจกำลังมาแล้วพี่กิจกำลังมาแล้วตอน
ใช่
พี่กิต
นี้
เจอใครบอก
เหลือแค่
นี่ใครอ่ะ
ด้วย
พวกเราแล้วพี่ไบค์ฉันว่าพวกเราเนี่ยเนียนอยู่
อืม
แต่เรา
ลองหาอยู่
เฮ้ย
จะหนีตอนไหนก็ได้จะไปตอน
ชั้นสอง
ได้
หาอยู่
ไหนก็ได้
ไงวะ
ชั้นสอง
แบบตอนนี้แบบตอนนี้พี่ไบค์ไปตอนนี้
เอาเอาเอาใคร ใครโดดมาใส่ผมเนี่ยโอ้โห
เฮ้ย
พี่ไบค์ไปเป็นไงบ้าง
ใครโดด เอ้าทำไมอยู่ไหนอ่ะ
พี่ไบค์เป็นไงบ้างจะโดนจะโดนไอ้พวก ไอ้พวกเด็กผู้หญิงยิง
ไปเลย
เฮ้ยไปไหนอ่ะ
เด็กผู้หญิง
ไปไม่ได้แล้วจะตายตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันเบรก
กลายเป็น
อยู่ข้างล่างอยู่ข้าง
แล้ว
กลาย
ล่าง
ไอผมมันโดดไอผมไอผมมันโดดไอผมมันหายตัวเข้าไป
เป็นพวกมันแล้ว
แต่มันตามันแต่ป้าเดียวได้นั่นมันดำทองนั้น
ในพรม
โอ้ย
น้องก็ได้
เฮ้ย
ทำไมฉันหาใคร
สวัสด
ผมมันหาย
ไม่เจอเลย
เตรียมกระโดดีกันคอ กระโดดกันคอ
สวัสดี
แป้งยังอยู่ไหมแป้งยังอยู่ไหม
แกอยู่ไห น
คือผมมันหายตัวเข้าไปในพรมอีกทีหนึ่งคือยังไงเนี่ย
ฉันฉันนี่ฉันตายมาแล้วฉันตายมาแล้วตอนนี้เรา
ปางปาง
เอา
กำลังตามหา
อะไร
พี่มีอะไรจะบอก
แย่แล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร
ปางอ่ะน่าจะโดนขยิบในเอ่อไอ้ขยี้ขยี้ในคลิปจุ๊บแจง
ทำไมอ่ะ
พวกแกมีใครแปลงร่างเป็นกล่องบ้างหรือเปล่า
คือหนูก็ยิงทุกอย่างที่หนูผ่านหน้าแล้วนะคือตอนนี้
อ่า
อ่า
ห้องเตียนหมดแล้ว
โอ้ย
โดนได้ไง
ยิ่งปางอย่าพูดเยอะยิ่งพูดยิ่งเข้า
ทำไมอยู่บนหัวหนูเหรอ
เหมือนปังปังอาจจะยิงทุกอย่างแต่ยกเว้นสิ่งนี้หรือเปล่า
ฉันรอดยาก
เออปังยิงทุกอย่างยกเว้นแจง
เพราะฉันไม่มีคู่ เออมันอยู่ไหนกันอีกสองคนน่ะ
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
ใช่
ฉันจำได้ว่าก่อนหน้านั้นมันอยู่แถวๆนี้ไอ้พวกนั้นน่ะมันอยู่แถวๆนี้พวกเรา
เอาหนูยิงในห้อง อะไรอ่ะ
ห้องพักแรมห้องพักแรมลองดูลองดู
หนูพูดตรงนะหนูหาใครไม่เจอเลยอ่ะ
ฉันก็หาใครไม่เจอเหมือนกันนั่นแหละฉันพยายาม
คือ
เฮ้ยตู้ตู้เบลเลอร์เลย
แต่
กูนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูนะไม่ได้เป็นของเล็กนะ
ตู้อะไรอ่ะโอ้ตู้ ตู้กดน้ำ
เป็นอะไรเป็นอะไร
กูน้ำเอาหายไปแล้ว
ฮะตู้น้ำ
กอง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 
การจัดการเอ้ยมันแปลง
โอ้มันหายไปแล้ว
เอาไปไหนอ่ะ
ร่างแล้วมันแปลงร่างเปลี่ยนมันเปลี่ยน
เว้ย
เฮ้ยกระดาษกระดาษกระดาษ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วมันกลายเป็น
เทชู
เฮ้ย
กระดาษพระเจ้า
เฮ้ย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 
มันเป็นกล่องมันพยายามกระโดดอยู่
สู้พี่โมสู้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
จุ๊บแจงอะจุ๊บแจง
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่
ฮึบ
ถ้าพี่โมอยู่ตรงนี้หมายความ
มันจะมาบัง
โอ
ว่า
โอ้โห
พี่แจงตาย้แล้วเย้
พี่พี่จะบอกอะไรปาง
แจงตายเพราะพี่เมื่อกี้พี่โมโดดอยู่ตรงแจงแล้วแจงแบบว่าโดนลูกหลงแต่ว่าของไอ้ปางไอ้ปางยิงทุกอย่างยกเว้นแจง
คู่กับใครได้
รอบนี้นะนะ
ใครเป็นคนหา
ฉันนะ
ซ่อน
คือ เฟอร์นิเจอร์ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่แท้
ผมเป็นคนหา
ปัง
ไอ้เอา
ไปเจ๊
เฮ้ยไอ้จอไอ้จอลักพาตัวฉันเหรอไม่ฉันฉันกลัวตาแล้ว
ไปไปกับคนอื่น
ไอ้ใหญ่ใหญ่เกิน
ปังเอาเอานี่เลยเหรอ
ปังปัง
ก็ดีนะก็ดีนะ
สวยสวยสวย
เวลาหานะครับในเวลาหานะ
เฮ้ยเร็วหน่อยอย่าดึงอย่าดึง
เฮ้ยไอ้ตะกร้าดึงๆนี่ของใครเนี่ยไอ้ตะกร้าดึงๆเนี่ย
พี่กิตขอโอกาส
มันยิงมันยิงสองทีตายเลยพี่ขอโทษ
พี่กิตไม่ให้
พี่ขอโทษ
เลยนะ
มันยิงสองทีตายอ่ะ
ไม่ให้โอกาสคนปังสูดหายใจลึกๆน้องสาวสูดหายใจลึกๆ
ไม่เป็นไรเราโอเค
ๆ
มันจะมีใครมาซื้อของแบบเรา
ใช่
ใครมัน
เราดูสถานการณ์ก่อนนะ
มันมีคนอยากซื้อ
ถามจริงยังจะนิ่งอยู่เหรอ
อะไร
ถามจริงยังจะนิ่งอยู่เหรอ
แกนิสัยไม่ดีเพราะแกเคยเป็นพวกของพวกเรามาก่อน
เฮ้ย
ไปแล้ว
มีถาม
แกไอ้เลว
อ้าวโดนใครเนี่ย อ้าวมาโดนใครเนี่ย
เมื่อกี้ให้โอกาสแล้วนะเมื่อกี้ให้โอกาสแล้วด้วยนะ
ไอ้ไปไป
โม่
ได้แล้วอยู่ข้างกันนี่ล่ะ
โม่
ว่า
อ้าวลูกบอลใครนี่
แล้วเอาแล้วคู่ผมมันไปไหนอ่ะ
มีใคร
ตายแล้วมั้ง
ข้างล่างเนียนกว่า เออ
ใครอยู่แถวนี้ไหม
เอามาช้อปปิ้งโซนผลไม้ดูสักหน่อยช่วงนี้กลัว
ฉันว่านะ
แรง
ไอ้ตู้นี้จะยิงแบบรวดเดียวฮ่า
โอ้หนึ่ง
โอ้โหห้อง
หนึ่งหนึ่งนาทีโม่
ห้องนี้ฉันก็คงหามันไม่เจอหรอกนะ
ห้องอะไรอ่ะ
ผมว่าเราเนียน
เก็บอุปกรณ์ไง
มันถ้ามันเปิดเผยเนี่ย
ดูดิ
นั่นไง
อุ้ยนู่นนู่นมันไม่ได้เปิด
โอ้
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเบเดเบเดเบเดมันอยู่ท้ายซอยมันอยู่ท้ายซอยเบเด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 
พวกเขียงคู่
เฮ้ย
มันคืออะไรมันคือเขียงโดด
ดุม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 
สายลับ
เขียงเขียง
ดุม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 
เยงเยงเยง
ดุม
สายลับไปที่โซนผลไม้แล้วครับ
ดุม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 
ตอนนี้พวกมันมาที่หน้าโซนแล้วครับโซนทางเข้า
ดุมดุมดุม
มันไปที่โซนทางเข้าแล้วครับไอ้เขียงสายลับครับโอ้โหแล้วมันยากมันยิงอย่างยากเลย
ดุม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 ไอ้ยมัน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 
มัน
โอ้ย
น้อยแน่
แพ้มันยิงเขียงไม่ได้นี่แหละ
ดุม
อยู่ไหนเนี่ย
ดุมดุม
มันอยู่ตรงเคาน์เตอร์จ่ายเงินครับไปที่โซนคาเฟ่เทเรียแล้วครับเขียงสายลับ
โอ้ยมันมีระเบิดไหมจะอยากใช้ระเบิด
<laughs>
มันหมุนมาครับมันหมุนมันไปที่บนผลไม้แล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยแล้ว
อะไร
จริงเลย
ไม่โง่
เย้
เขียงใส่นะ
โอ้มันเป็นแค่แผ่นบางๆที่จับตัวได้ยาก
แต่มันยากจริง
เหนื่อย
ยากจริง
โอ้
น่าสงสารมากเขียงสายลับเนี่ย
โอ้เหนื่อยเหนื่อยเขียง
โอ้ เหงื่อออกหมดเลย ไม่ได้
ดีจังเลย
ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับเกมนี้เราเล่นซ่อนหามาหลายอันแล้วแต่อันนี้เป็นอันที่แปลกมากๆเพราะว่าเราต้องเชื่อมจิตกับคนอื่นเขาด้วยเอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปซ่อนแอบอะไรหรือว่าเกมผีใดๆเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บาย บริษัทจารึก
หนูเป็นคนหา
เอางี้ถ้าใครเจอฉันไอ้จอจอเชื่อมจิตหน่อยเชื่อมเชื่อมปึ๊บปึ๊บ
ไปเลยไปเลย
เอางี้ถ้าใครเจอพวกเราสองคนแล้วก็
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก เอ้ยเอ้ยไอ้จอนี่แหละนี่แหละ
เนียนจัด
เนียนบ้าเลยแกอยู่คนละทิศคนละทาง
หนูเป็นคนหาไง
คนละทิศแกต้องหมุน
หาแป๊บเจอแล้ว
ฉันละยังชอบ
ไปรับ นี่แหละ
ไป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  ก่อนที่พอจะเจอเรา เขาต้องเริ่มเขาต้องเขาต้องเริ่มมีสมองก่อนนะเขาไม่เจอเรา
เขาไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
จริงเขาไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น
จริง
เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดนี้เนี่ยมันควรจะมีอะไรอยู่หรือไม่อยู่
โหแล้วไอ้ปานเป็นคนหาด้วยอ่ะโอ้ แกก็รอด
พี่กิตพี่โมมาพี่กิตพี่โมมา
อุ้ยเขาเห็นแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ก็
ไม่เห็นหรอกมันมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลเออเออ
ไกลแค่ไหน
นั่นแหละ
ก็เดินได้
นั่นแหละ พี่กิตอย่าพยายามขยับเยอะอย่าพยายามขยับเยอะ
เฮ้ยอยู่ไหนกันอะ
ไม่บอก
อันนี้ไม่ได้
ใครจะไปบอก
จริง
ดึมดึมดึม
ประเด็นคือคู่คู่ฉันตายแล้วฉันต้องหาคู่
เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นราวตากผ้าวะ
เฮ้ยไม่มี
ไอ้มันวิตกจริตไปเองมันวิตกจริตไป
คู่ฉันตาย
ไอ้จอพี่ว่ามันไม่ไอ้จอ
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
กดจอปลดสายลับเหรอจอ
ไปเลย
วาไม่วิ่งเหรอ
เอาเบรกให้
มา มา มาไปเขียงจะพาลุยเขียงจะพา
ลุยยิงอยู่
เขียงเขียงเออเขียงลุยเขียงลุย
บ้านะ
ไอ้
มันทิ้งนี้เหรอ
นี่แหละ
เฮ้ยไอ้เขียงสายลับมันจมน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยจะบ๊อบบ๊อบเขียงใส่แล้ว
ตึงตึงตึง
ตึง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 
ใช้เชื่อมใช่ไหมเนี่ย
เขียง
ไอ้พวกเขียงพวกนี้หนูไม่ยอม
ไปเลย
พี่ไม้
เรามีเวลาหนึ่งนาทีตอนนี้เวลามันจะหมดแล้ว
ล่อมันไป
ยกอยู่
ล่อมันไปเพื่อนล่อมันไป
ตึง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 
ยิงอย่างอื่น
สายฟ้าแลบ
ไม่เนี่ย
รอมันไปเพื่อนรอมันไปตอนนี้ฉันได้เปลี่ยนแปลง
เฮ้ย หมางั้นเหรอ
เฮ้ยมีคนเห็นมีคนเห็นมีคนเห็น
ฉันได้เปลี่ยนแปลง
ตรึมตรึ
ว้าว
เป็นอย่าง
มตรึ
ว้าว
อื่นแล้วตอนนี้ฉัน
มตรึมตรึม
ว้าวว้าว
ดีที่สุดแล้ว
ว้าวว้าว
เทพเจ้าเขียง
ออกไปออกไป
<laughs> มีไล่
เทพเจ้าเขียง
มีไล่ด้วย
ไปไหนวะ
ใครที่อยู่ใกล้ฉันแล้วก็
ไอ้ฟ้าหาไม่เจอ
เออเชื่อมจิตกับฉันหน่อยฉันใกล้ตายแล้ว
ฉันหาไม่เจอแล้วฉันไปยิงถังแทนดีกว่า
โอ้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 ยโอ้ย
ไปพี่ไม้ไป
ไม่ตายแป้งไม่ตายหรอกแป้ง
โอ้จุ๊บแจง
เฮ้ยฉันหาไม่เจออีกแล้ว
ยังคงศรัทธากับสิ่งเดิมเหรอ
แน่นอน
พี่กิตโซ่พี่กิตโซ่เย้
โอ้
วิ
เอ้
คนหายนี่มันคือ
ฉันหาไม่เจออ่ะ
นะ เจอกันจ้าบ๊ายบายจุ๊บ
เทพเจ้าเขียง มัว
บายบาย